สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ มาพบกันในวันมืดๆนะคะ ค่ำๆ ไม่ใช่ฮาโลวีนนะ ไม่ใช่ฮาโลวีน โอเค เสียงอาจจะเบานะคะ มาพบกันในยามค่ำคืน วันนี้เรามากันดึกดื่นนะคะ กี่ทุ่มเนี่ย ห้าทุ่มแล้วมั้ง อาจจะไม่ได้ลงคืนนี้นะคะ อาจจะเป็นไปลงพรุ่งนี้เช้านะคะ แทนเกรงใจเพื่อนๆในเฟซเนาะ ไปเด้งดึกดื่นค่ำคืนเดี๋ยวเขาจะด่าเอานะคะ เขาจะรำคาญ วันนี้กินอะไร วันนี้กินวิตามินซีสังเคราะห์ไม่ดีเลยว้าย นึกว่าจะหลุดโทษทีนะคะ เสียงอะไรหมอทำอะไรโคมคามโคมคาม นี่ค่ะวิตามินซีสังเคราะห์ กินแล้วมันจะมีผลกับโรคที่เป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวอีกหกเดือนก็รู้ รอลุ้นนะคะ รอลุ้นกันดูว่ามันจะเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้ก็เรามาทำคลิปกันเลยเนาะ อือหือ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะคะ หลงไหลสีพาสเทลมากเลย เดี๋ยวออกเขียวอ่อนนะคะเนี่ย ดูดิที่ติดผมนะคะ ข้อมือนี้นานแล้วนะคะ ลูกสาวให้นะ อันนี้ อันนี้ซื้อเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ชอบมากนะคะ ถอยมาก แล้วก็ถูกด้วยนะคะ ยี่สิบบาทเอง น่ารักเอามาสองตัวนะคะ สีดำ น่าจะเป็นแบร์นะ น่าจะเป็นหมีนะคะ น่ารักกุ๊กกิ๊บกิ๊บเก๋นะคะ โดนลูกสาวแฮปที่ติดผมไปแล้วอันนึง แต่นางบอกว่านางไปซื้อกับเพื่อนค่ะ โอเค โอเค แต่เราจำได้นะ เฮ้มาขอแอบมามอยลูกสาวนี่เนาะ นางไม่ยอมรับปล่อยนางไปนะ โอเค นะคะ เราก็ไม่ว่าหรอก ก็ขอดีๆ ก็ไม่ว่าเนาะ โอเคค่ะ เสียงเบาบ่นอะไรใช่ไหม โอเคหลายโอเคแล้ว หัวข้อที่จะทำตอนเย็นน่ะ นั่งนึกขึ้นมาเพียบเลยนะคะ หัวข้อที่เราจะทำ นะคะ แต่ยามค่ำคืนน่ะอยากจะ มันเป็น feel ที่แบบว่าเราควรจะเล่นในหัวข้อ pick a card ในหัวข้อที่เป็น เขาเรียกอะไรอะ ในหัวข้อที่เป็น เกี่ยวกับความรักไหมนะคะ มันจะดูแบบ มันจะดูแบบ น่าหลงไหลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วหัวข้อที่ที่ที่มาใหม่เนี่ยนะคะ ไม่มีหัวข้อเกี่ยวกับ มีมีมีบ้างนะคะ มีบ้างเดี๋ยว อ่ามีเป็น positive แหละนะ คุณจะได้แฟนก่อนสิ้นปีไหม เรื่องดีๆท้ายปีที่คุณจะได้รับ อะไรในชีวิตคุณที่มันจะ อันนี้ไม่เอา อันนี้ negative นะคะ อือฮึ คนของคุณจริงๆแล้วคุณได้เจอเขาหรือยังนะคะ อุปสรรคปัญหาในชีวิตของคุณตอนนี้คือเรื่องอะไรนี่ก็ negative ค่ำคืนนี้คุณอยากบอกอะไรกับเขา เออ ค่ำคืนนี้คุณอยากบอกอะไรกับเขา โอเค เอานี้แหละ คิดหัวข้อเองแล้วก็ยังจะต้องมานั่งเลือกเองอีกนะ ว่าจะเอาอันไหนดีนะคะ ดูตลกไหม นะ ดูตลกไหม มาดูกัน นะคะ มาดูกัน โอ้ย แป๊บนึงนะคะของเยอะ ในกาเจ๊งบงแล้ว อันนี้คือหลวงปู่ทวดกับ